ม ตั้งเกม และให้บรูโน่กิมาไรส์ครับเล่นด้วยกัน อย่างไรก็ตามนะครับ การที่เขาถูกแบนนะครับ กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก และที่สำคัญในตอนนี้โตนาลีนะครับกลายเป็นผู้เล่นสำคัญของนิวคาสเซิลที่อาจจะย้ายทีมในช่วงของจบฤดูกาลนี้ก็ได้ ในสื่อเขาเขียนว่าถึงแม้ว่าตัวนักเตะนะครับมีความสุขกับการเล่นให้กับนิวคาสเซิลก็จริงอยู่ และมูลค่าทางการตลาดนะ ต้องยอมรับว่าโตนาลีนะครับอีซักหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ใช่ไหมโตนาลีตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรแล้วนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์อย่างต่ำนะครับนี่คือเรื่องราวของโตนาลีนะครับที่แฟนนิวคาสเซิลต้องภาคภูมิใจนะครับว่าเขาเป็นผู้ปิดทองหลังพระความสำเร็จของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ แต่ข่าวการย้ายทีมเนี่ยต้องยอมรับว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับ ติดตามมันต่อนะครับ